ตัวมาแล้วนะครับ มือถือใสถ่ายภาพตัวใหม่นะฮะ vivo วี สิบเก้า ห้าจี ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานและการถ่ายภาพเพียบเลยครับ
สเปคเครื่องแรงครับ รองรับ ห้าจี มีแรมมาให้ขนาดใหญ่มากนะฮะ สิบสองกิกะไบต์ ตัวนี้ระบบดีด้วยใช้ Android สิบสาม เวอร์ชันล่าสุดนะฮะ สิ่งที่พิเศษของ vivo วี สิบเก้า ห้าจี คือวงแหวนไฟออร่าด้านหลัง ซึ่งเรียกว่า Aura Light Portrait นะครับ ในรุ่นนี้มาเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ แล้วนะ ใหญ่มากขึ้นและสว่างมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมครับ เป็นไฟเสริมความสว่างสูงไม่ต้องพกแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบพกอุปกรณ์เสริมอย่างชุดไฟส่องหน้าเวลาเราถ่ายเซลฟี่เนี่ย ตัวนี้เขามีมาให้พร้อมเลยนะครับ นอกจากความสว่างแล้วเนี่ยมันยังสามารถปรับอุณหภูมิของแสงไฟได้ด้วยนะ ปรับตั้งแต่ไฟโทนอุ่นนะฮะไปโทนเย็นได้อัตโนมัติด้วยนะครับ แก้ไขแสงเพี้ยนๆเวลาเราไปเที่ยวนะฮะไปผับไปบาร์หรือไปร้านคาเฟ่ที่มีสีสันของแสงแปลกๆเนี่ยหน้าเราจะไม่อมฟ้าอมเหลืองเลยนะฮะและให้กล้องความละเอียดมาสูงมากครับเป็นกล้องที่เน้นการถ่ายภาพเพราะกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยมาให้ ห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้ง สอง กล้องเลยนะครับ ถ่ายคนสวยมากครับ ถ่ายกลางคืนแสงน้อยคนก็ยังสวยครับ ตัวเครื่องบางนะครับ มือเล็กๆถูกใจแน่นอนนะครับ สีใหม่มีระยิบระยับเวลาโดนแสงด้วยนะ ไม่เกิดคราบมันหรือรอยนิ้วมือเวลาถือใช้งานครับ บางแค่ เจ็ดจุดสี่ มิลนะ กรอบโลหะ ตัวเครื่องกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสี่ หน้าจอก็ขนาดใหญ่มาก หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดสูง หนึ่งจุดห้าเค นะ เป็นจอ AMOLED สีสันสดใสนะครับ แสงสว่างสูงมาก หนึ่งพันสามร้อย nit นะฮะ ใช้งาน Indoor Outdoor เนี่ยเอาอยู่หมดเลยนะ เห็นหน้าจอชัดเจนแน่นอนนะครับ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นะฮะ ให้แรมมา สิบสอง กิกะไบต์นะครับ ขยายเพิ่มได้อีก แปด กิกะไบต์นะครับ เป็นเครื่องสเปคสูงเต็มตัวเลย รองรับชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ด้วยนะฮะ แบตเตอรี่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามารถชาร์จเต็มได้ในเวลาประมาณแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็สามารถรองรับการชาร์จได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย รอบนะ อายุการใช้งานมากกว่าปกติถึง สอง เท่าเลยทีเดียวนะครับ สเปคแรง เครื่องสวย กล้องถ่ายภาพดีมากนะครับ มาพร้อมกับไฟ Aura Light Portrait สองจุดศูนย์ vivo เปิดตัวมา สอง ขนาดความจุนะฮะ หน่วยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็หน่วยความจำ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ให้หน่วยความจำมาเยอะด้วยนะ ราคาดีทีเดียวนะครับ แล้วก็แถมไปด้วยกันเลยนะครับ กับเคส สอง ชิ้น แล้วก็บัตร วี ไอ พี การ์ดนะฮะ รับประกันตัวเครื่องให้นาน สอง ปีนะครับ รับประกันจอแตกให้ฟรีอีก หนึ่ง ครั้งนะครับ เปลี่ยนจอฟรีนะฮะ
แล้วก็พิเศษสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจจาก Operator นะฮะ ทั้ง เอ ไอ เอส แล้วก็ True แล้วก็ ดี แท็ก นะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รายละเอียดต้องดูหน้าช็อปนะ